เผยสาเหตุที่ไม่รับละครหลายปีกลัวอะไร แมทภีรนีย์เผยสาเหตุไม่รับงานละคร เรียกได้ว่าห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานหลายปีแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวมากความสามารถอย่างแมทภีรนีย์คงไทย หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกับสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลังจากที่เจอดราม่าในครั้งนั้น ก็ทำให้แมทตัดสินใจไม่รับละครอีกเลยค่ะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ผ่านรายการแฉว่าที่ไม่รับละครเพราะกลัว โดยกลัวว่าคนอื่นจะเดือดร้อนไปด้วย เพราะถ้าตัวเองโดนคนเดียวก็ทนไหว แต่ถ้าคนอื่นต้องมาเดือดร้อน และถูกโยงไปด้วยไม่โอเค